ปีศาจมีจริงไหม และทำไมเราถึงต้องมีผู้ขับไล่ปีศาจประจำสังฆมณฑล วันนี้คริสต์สตอรี่มีเรื่องมาเล่าจะพาทุกท่านมารู้จักกับผู้ขับไล่ปีศาจประจำสังฆมณฑลครับทำไมถึงต้องมีหน้าที่นี้ ช่วงนี้ปีศาจแรงมากกว่าปกติเหรอ อันดับแรกก็ต้องตอบตามคำสอนของพระศาสนาจักรคาทอลิกก่อนนะครับว่าปีศาจมีอยู่จริงครับ ปีศาจจะคอยทำหน้าที่ในการชักชวนมนุษย์ให้มาเข้าพวกกับตนนะครับ รวมไปถึงขัดขวางแผนการของพระเป็นเจ้าเพื่อเป็นกบฏต่อพระองค์ด้วย และในพระคัมภีร์นะครับก็มีการกล่าวชื่อของปีศาจไว้หลากหลายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นซาตาน จิตชั่วร้าย งูดึกดำบรรพ์หรือว่ามังกร รวมไปถึงศัตรูของมนุษย์ ผู้พูดเท็จ เจ้านายแห่งโลกนี้ และอำนาจแห่งความมืดอีกด้วยครับ แน่นอนนะครับเราทราบว่าพระเยซูเจ้าเสด็จมายังโลกนี้เพื่อไถ่บาปเราและมนุษย์ และเพื่อนำเราออกจากอำนาจแห่งความมืดด้วย มีภารกิจหลายครั้งนะครับที่พระองค์ทรงขับไล่ปีศาจให้ออกจากมนุษย์ รวมไปถึงทรงรักษาโลกให้พ้นจากอำนาจของความมืด นอกจากนี้พระองค์ก็ยังประทานอำนาจในการขับไล่จิตชั่วร้ายให้กับบรรดาอัครสาวกและศิษย์ผู้ติดตามพระองค์ และยังทรงสัญญาจะประทานพระจิตเจ้าให้แก่บรรดาผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ เพื่อขับไล่ปีศาจให้พ้นไปด้วย พระศาสนจักรจึงใช้อำนาจที่ได้รับมอบมาจากพระคริสตเจ้านี้ในการขับไล่ปีศาจ โดยในขั้นตอนของการรับเลือกผู้สมัครเข้าเป็นคริสตชนนะครับ ก็จะมีพิธีหนึ่งเรียกว่า Minor Exorcism หรือว่าการขับไล่ปีศาจแบบธรรมดาครับสำหรับหน้าที่ผู้ขับไล่ปีศาจประจำสังฆมณฑลนะครับบิชอปหรือพระสังฆราชคาทอลิกท้องถิ่นนะครับก็จะมอบอำนาจพิเศษนี้ให้แก่บรรดาบาทหลวงที่มีความรู้ความศรัทธา ความรอบคอบ รวมไปถึงจะต้องไม่มีความด่างพร้อยในชีวิต ซึ่งก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายพระศาสนจักรมาตรา 1172 เพื่อทำพิธีขับไล่ปีศาจอย่างสง่าหรือว่า Major Exorcism นะครับไม่ว่าบาทหลวงผู้ได้รับมอบหมายหน้าที่นั้นจะต้องทำหน้าที่เป็นการถาวรหรือชั่วคราวก็ตาม ซึ่งสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยก็ได้จัดอบรมไปเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมปี 2021 ที่ผ่านมานี้เอง โดยมีบรรดาผู้เข้ารับการอบรมกว่า 40 ท่าน เป็นบาทหลวง เป็นบิชอป รวมไปถึงผู้ร่วมงานที่เป็นฆราวาสเพื่อทำหน้าที่ขับไล่ปีศาจได้อย่างบรรลุผลครับ